เจ้าถามว่าผัดหรือขัวแม่นบ่
เออ
ข่อยผัดเครื่องเสร็จแล้วบัดนี้ข่อยสิขัวได้บัดนี้
อืม เอาใส่ไป
โอ้ถ้าบ่ไอนี่บ่นั่นเด้อนี่ของแท้เด้อนี่
นี่คือสั่นเหรอวะ
อืมหิวข้าว
หิวปลาร้า
ปลาร้า
หิวปลาร้า
หิวข้าว หิวข้าว โอ้ได้ที่แล้วพี่น้อง ผ่านไฟไวเหมือนโกหก เบาดอนจัดผัก
จัดผักครับผม
อ่า จัดใบกะเพรานะครับ
อืม
นี่หอมหอมๆเลย น้ำง่วนแล้วซิมเบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่
เป็นจั่งใดซิมแล้ว
โอ้ยแซ่บคักนี่
Okay. ข้อยบอกแล้วปลาร้าข้อยมันแซ่บบ่เชื่อดอก
นั่นแล้ว
นี่ สีเขียวเด้อฝาสีเขียว
อืม
มีสามสีนะครับ
สูตรต้นตำรับ
สูตรต้นตำรับ
นี่
เสียงไว้ก่อนคนสิเห็น
ใส่ใบกะเพราหอม
พอแล้วเทลงเทลงเร็ว
พอแล้วเนาะ
เออ
มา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 
ไปถ่าอยู่นี่
หิวเข่าวแล้ว
เทลง
มามาพี่น้องมา
เอ
โอ้ยอ่า
อ อืม
จุดจวดน้ำกันแซ่บๆเป็นได
อ่าถูก อื
มาพี่น้องนี่
ม เหนียวข้าวเหนียวอ่าเมื่อกี้เจะไปใส่มาลืมมาลืมคน
<laughs>
เอา
นี่
นะ
เอาเริ่มข้นเกือบหมอใหม่พี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ มามา
มา
อืม
ทีมนี่คือ
อืม
ผัดคั่ว
โห
หมดสิ
หนูพุกใหญ่อ่
อุดรฟาร์ม
สีพัด
า
สีพัดสีขวเลยจ้ะเนี่ย
อ่าถูกปะถูกเอานั่งนั่ง
ซ่อนอยู่ใช่ละ
สูตรสูตรสอง
เอาสูตรสูตรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมีตังอยู่มีตังอยู่
เอาซ่อนเจ้าอยู่ใส่
มา
เอ
ซ่อนไปใส่หมด
้ยสอนประจำตำแหน่งเอามาอยู่นี่
ดี
บ่
อืม
สอนประจำตำแหน่งเอามาอยู่
อืม
เห็นไหม
อืม
กระเยพูด
ข่อยฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อืม
โอ้ยนี่แม่นี่แม่ข่อยอยากซีมมองเนี่ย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 นี่
อืม
ตรงตรงเนี้ย ตรงหนังมันเนี่ย
อืม
อืมควรอายควร
พี่น้อง
อื้อหือ
แต่ว่ามันร้อนเป่ากันนะ
อืม
อื้อหือ
อ้าวโอ้หวานนี่ดิ
อืม อืม
แซ่บแห้ง
อร่อย อร่อย
อืม
อืม สูตรนี้ได้เลย
บอกแล้ว
แซ่บ
อืม
หอมแต่มันฮ้อน
อืมหอม
อืม
มันจะมีความหอมของปลาร้าอุดร
อืมร้อน อืม
ปลาร้ากะนา
อืม
มีความหอมของมัน
อืม
หนูนี่ก็หอม
อืม
อืม
ครับบอกข้าวพี่น้องผมบอกเลย
บ่คาว
หนูไม่ข้าว เครื่องเราก็ใส่
อืม
เยอะ พอสมควรแต่ว่าถ้าบ่ใส่หลายก็บอกข้าว
อืม
หนังมันกอดกอด
ผู้ใดอยากได้เนี่ย อ่า มาเอาเป็น เป็นเป็นได้เลยอยู่ฟาร์ม
อยู่ฟาร์ม
อืม
อยู่บ่ไก่ครับ
โอเค
หลักสิบหกอุดรธานี
นะ
ทาง
อื้อฮือ
เลี้ยว เลี้ยวขวาเข้ามาเขื่อนห้วยหลวง
อืมค่ะ
อืม
อื้อฮือ อร่อย
มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับ
อืม
ผู้ใดยังบ่กินข้าวก็มาเด้อ
มามา
แซ่บหลาย
อื้อฮือ อร่อยเลย
แซ่บ
แซ่บ
อืมแต่มันเผ็ดมันเผ็ดน้ำฮ้อน
เห็นไหม นี่นี่
ๆอืมป๊าด อืม
นี่นี่โปรดิวเซอร์มองนี่มองนี่
อื ม
หนังมัน
แซ่บ
ว่ามันหนังหมูเอา <laughs> ว่าหนังหมู แต่จะเปื่อยนุ่มกว่า เพราะว่ามันตัวเล็ก
อืม
ตัวเล็กกว่าหมู
คักคักมันนี่เออผ่านผ่าน
อืมผ่านผ่าน
รู้จักปะ
ผ่าน
อืม เป็นสไตล์ ไม่ไม่ไม่ออกลาวจ๋า
ของผมเลย ไม่ไทยไม่ลาว
มา
อืม พอดีคนไทย
กลางๆคนไทยกินได้
ถ้าให้ผมมองนะมันมันจะอารมณ์ผัดฉาแต่ไม่ใช่
อืม
จะเป็นกึ่งผัดเผ็ดบวกผัดฉาดีกว่า
อืม
อืม ประมาณนั้น
แล้วก็กึ่งคั่วด้วย
กึ่งคั่ว
ไป
เกือบเกือบเกือบไหมกึ่งคั่วเกือบไหม
เอา ล่าพ่อแม่พี่น้องตัว
อ่าโอเคครับพี่น้อง
เอาอืม ข้าเคยกิน
สำหรับ
มาหาเพิ่นที่ไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
มื้อนี้
อืม
ไปเบิ่งน้ำเบิ่งอีหยังเนาะ ไป
อืม
พี่น้องครับมื้อนี้ก็แซ่บๆน้ำกันครับ วันหลังเดี๋ยวจะเอาเมนูเด็ดๆมาฝากครับ
ใช่แล้ว
ไปสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้ แซ่บหลายแซ่บหลาย